One Control นะครับ ก็ย่านเสียงก็สามารถปรับเพิ่มได้จาก toggle ตัวนี้อีกทีนะครับ เสียง clean ครับ ได้ก็กว้างมากนะครับ ถ้าปรับปิดน่าจะเป็นแบบ แล้วก็เพิ่มเป็นย่าน treble ขึ้นมาครับ แล้วแต่เราเลยครับ ส่วนตัวแบบปิดไว้น่าจะแฟตกว่า ปิดได้ก็เพิ่ม volume ชดเชยไปครับ อะไรประมาณนั้นครับ ก็เพิ่มมาชุดหนึ่ง กว้างมากนะครับ gain ก็ได้เหนียวๆเลยครับ